กูยังไม่พร้อมเลยกูยังเล่น Number Drop อยู่เลยไอ้เหี้ย
รออะไรล่ะมึงดูแฟชั่นกูด้วยเขาอย่างพร้อม
เป็นที่ล่อเป้าฆาตกรไง
ไอ้เหี้ยคุมเครื่องด้วยไอ้สัส
โอ้ล็อกล็อกเครื่องด้วย อ้วกอ้วกเดอะเพกเดอะเพก
โอ้ย
เฮ้ย
เพกเพกอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาถึงปุ๊บมันก็เอาเลยเหรอ
เออเริ่มเกมมามันจะมีอ้วกให้อัน
อ้าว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 เสียงเสียงเสียงแบบทุกคนอยู่ไหนทุกคนอยู่
ไอ้เหี้ยกด
น้ำไงอ่างอาบน้ำอ่ะ
ไหน ใครเล่นอยู่วะ
เฮ้ย
ว้าย
โอเค
แล้วทำไมมึงตีกูได้เนี่ยไม่เมื่อกี้ไกลมากเลยนะ
เอาแยะ เชี่ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยปิงปะวะ
อืม มันโปรเปล่าวะ
ติดปิงเหรอตีติดปิงไอ้เหี้ยไม่ได้ติดคริแต่ติดปิง
เฮ้ ย ฮันเน่ เฮ้ยเฮ้ย
เคมาร์กูจะไปช่วยเอง
ไอ้บีมไม่มึงบูทมากเลยว่ะเออ
เออจริงจังมาก
ไม่โคตรดี
แน่นอน
เดี๋ยวกูได้เวลาบูลลี่ไม่มึงแล้วบีม
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกผมไม่แคร์
ไม่แม่งโค
ไม่ไม่
ตร
แม่งอีกนิดเดียวเอง
ขออนุญาตล้างน้านะครับ
ล้างเลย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 โอเค
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งคนหนึ่งเครื่องเว้ย
เออ
เฮ้ย
มันมี perk ไอ้นี่ที่ปั่นไฟเสร็จล็อกหน้าต่างนะ
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคผมเห็นละ
ใจเย็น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 
แต่บีมแล้วเราจะอยู่กันทำไมวะ
ใจเย็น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 
เออว่ะไอ้เหี้ยไม่น่าหิวเลยแม่ง
ใจเย็นใจเย็นเออ เอาแล้วเอาแล้ว
โอเค
ใครมันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ที่นั่งเล่นกีตาร์อยู่เมื่อกี้ผมเองแหละ
เอาเลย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 มาเอาเลยเอาเลยเฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่เอาอ่ะไม่ได้อ่ะไกล
เอาเลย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  เอาเลย ใจเย็นดิใจเย็น
ไปฮิวไปฮิวเอานะ
ฆาตกร
มีโบโล
ฮิวเอา
อยู่กับมัดโอลิแฟร์ฮัลโหล
ผมมีโบโลผมมีโบโลไปเลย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 
เสร็จละ
กูว่าชุดกูไม่ได้ล่อเป้านะทำไมทำไมมันต้องมาเล่นกูด้วย
ไม่เอาแล้ว
ชุดมึง
เนียนเนียนที่ใจไม่ใช่ที่ชุด
ชุดมึง ชุดมึงมันแฟชั่นเกินไปอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไม่ไม่เอากูเว้ยไล่แต่มึงเว้ยเต้
เอาดิมาดิ
บอกแล้ว
ไปเลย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 
มาดิก็มาดิ
ชุดมันถูกโฉลกอย่างนี้แหละ
ก็มาดิ
ไอ้กูบอกแล้ว
เฮ้ย เออ เออ
เอ
เออไอ้
อไอ้เหี้ย
เออไม่เป็นไรไป
ใช่ใช่ใช่ที่ผมที่ผมอยู่มันมันจะเป็นห้องวี
เฮ้ยไอ้โอ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวผมลงไปห้องวีแป๊บนึงไปหาของกล่องพยาบาลก่อนอ้าว ทิกเกอร์อีกแล้วเหรอเออเหี้ยแล้ว map อย่างยาก
ไอ้หมอนี่อีกแล้วเหรอ
map แม่งทางตรงซะเยอะเลย
เอาอีกแล้วนักปามีดในตำนานมาอีกแล้วครับท่าน
อ้าวโดนบล็อก
โอ้โห
โอเจมไฟอยู่ไหน
กูไม่รู้กูไม่รู้ กูไม่รู้
ไม่มีนี่ สงสัยเป็น perk ประจำตัวมันเนาะ
มันจะไล่กูอย่างเดียวไม่ได้นะเว้ย คือมึงไล่กูอย่างเดียว เฮ้ยมึงจะโอ๊ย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 
เรียบร้อย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  โอ๊ยอือห
เรียบืร้อย
อ
กูว่าเรียบร้อยเนี่ยปั่นปั่น
อ่า
ได้ฮาร์ดไม่ออก
พลาดสองรอบ
เฮ้ย เฮ้ย
เต้วิ่งเต้วิ่งเต้วิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปกูบอกเองกูบอกเอง
เอเอวิ่งเอ วิ่ง เอ วิ่ง เอ วิ่ง อิงเหวอิงเหวอิงเหวเอ
นั่ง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 
วิ่ง อิงเหว
มันยังไม่มาเลยพวกมึงวิ่ง
อ้าว
แต่ที่สุด
คน คนโยนเกม
แล้วต้อง
ไม่เป็นไรสองคนสองเครื่อง
ปล่อยเธอ ไป รักเขาในวันนี้ รู้ดี
ที่ไหน
แค่ได้รัก
เต้ดึงเลย เต้ดึงเลย
หนึ่งก็ดี
เต้ดึงเลย
โอเคดึงเลย
แค่ ไหน
เออกูยอมโดนแทนไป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 
ฮิวฮิว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่า
ฮิวฮิว
โอ้ยเร็ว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 โอ้ยเร็ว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 
ฮิว
สัตว์ปลาเป็นนารูโตะเลยเฮีย
สวัสดีคนเป็นไข้
อย่าเพิ่งล้มไม้อย่าเพิ่ง
อืมอืมบล็อก
ดึงกูได้นะกูมีแทงหลัง
เมียงหลังเมียงหลัง
ดึงกูด้วย
กูกำลังไปรอแป๊บนึงดิ ผ่าจอตับเลย
บอกแล้วว่า กูบอกแล้วว่าด่านนี้มันแคบ
ใครจะไม่รู้ว่ามันเจอ Trickster วะ
เออ ตัวอย่างเหี้ยอ้าวโดนกูโดนหมายหัว กูโดนหมายหัว
มึงบอกมึงโดนไม้หัว
กูโดนหมายหัว
มันเก็บมันเก็บมีจากตู้กูไปแล้วแล้วใครมันมาย่อใส่หน้ามันเนี่ย
โถโถโถ ระดับพี่ระดับพี่ระดับพี่จุงระดับจักรวาลมาเวลเออ
ไม่ไง
เรียบร้อย
จักรวาลมาเวกูไอ้เหี้ยแห้ง
เดี๋ยว
เรียบร้อย
ตาย
คิดว่าครั้งนี้เราจะเจอกับอะไรวะ อ้าว ไม่ไม่เสียแล้ววะ ฮัลโหล เจอกับบัดดี้เกิลนะครับ
มึงไปอยู่กับซ่องต่อไปไปเงียบไปก่อนไอ้สัตว์กูเล่นเกมอยู่
เออ เออเออ
โอ๊ย
โอเคไม่ใช่
โว้ไอ
ไปเดี๋ยวขึ้นไปปั่นบนบ้านใหญ่ต่อนะ
กูแล้ว
ได้ได้ขึ้นบ้านใหญ่เลยแม่งอยู่
โอ้เชี่ยแม่งกูเล่นเกมนี้มาเป็นเดือนแล้วแต่
ดีก็
skill check ใกล้ๆกูก็กดไม่ทันสักที
มัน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 อยู่ที่นิ้วอะพ่อต้องใช้นิ้วให้เก่ง
เอาว่ะอยู่ที่นิ้วว่ะ
เออกูไม่เน้นใช้นิ้วกูใช้ลิ้น
ไอ้ชาเทนกูในตู้
โดนจกตู้ไปแล้ว
ฮะไอบีโดนจกตู้เหรอ
เออ
จกตูด
บีม ไอ้บีมบีมโดนจกตูดแล้ว
<laughs> โดนจกตูด
ฮะตู้ตู้ตู้กูสบายที่จะโดนแขวนอยู่
เฮ้ยอ่ะ
เดี๋ยวกูไปช่วยไอ้บีม
ฮันแน่มันป้าขวานมาแล้ว
เฮ้ย ปลา
อ้าวเฮีย
ปลาเข้าหัวกูด้วย
พวกมึง
อย่า
งั้นกูขึ้นไปปั่นไฟด้านบนต่อนะ
เฮ้ย วู้ฮู้ วู้ฮู้
กูมาเซิร์ฟด้านล่างมุมกูต่อละ
บอกเลยไม่ได้แดกกูหรอกจริงไม่ได้แดกกูหรอกตราบใดที่กูมี Dead Hard ตราบใดที่กูมี Dead Hard กับรับ
เว้ย กูยังเห็นคนนั่งปั่นไฟอยู่ข้างๆกูเลยแหละ
นี่ไง ตราบใดที่กูยังมี Die Hard ไง
เซิร์งกูด้วยเซิร์งกูด้วย
อ่ะฮืออ่ะฮืออ่ะฮือ
มันเอา
กู
ไอ้มันไปเสาอื่นมันไปเสาอื่น
ไปกูสักไกลเลย
เร็วแล้วสองเศษสองแล้วเนี่ย
อ่ามันโยนกูลงแล้ว
มันปล่อยแล้ว ฮ่าฮือ
ไปดิ
โอ้ยบอกพาจอตับ
ไปดิ เอาไอ้เหี้ยโคตรผิดเป็นโคตรอาเฉยเลย โคตรเชี่ย
รอแป๊บนึง
มัดมัดมัดคานมามัดคานมา
คันมาคันมาคันมา คันมามันไม่รู้
ช่วยกูหน่อยแถวนี้แม่งโล่งที่ผายเลยกูนึกว่าสนาม
ทันก็เฮียแล้ว
อ่า
บอลนะ
มึงเพิ่งรู้อ่ะพ่อ
ใจเย็น
อาจจะไปตรงนู้นอะ
กูรู้ตั้งนานแล้วตรงนั้นเป็นสนามบอลอะ
ตรงนั้นตรงนั้นสนามบอลนะมีไม้อยู่อันเดียวกูเล่นไปแค่อันเดียวเองกูไม่ได้เล่นไม้อื่นเลย
เออแสดงว่ามันเอา perk ไม้น้อยมาแน่เลยอะไร perk ไม้น้อยวะ
ไอ้เหี้ยมันเห็นกู
ฮันเน่
ไปไปไปอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้
มาดึงไงล่ะไอ้พวกเวรกูจะตายแล้ว
ไอ้เต้ไปดึงไอ้เต้ไปดึง
ชิ
กูต้อง
เฮ้ย
เต้แม่งวิ่งอ้อม
ไปอย่างเงี้ย
มึงมาทำไมเนี่ยโอ้โหไอ้
โลกอยู่
โอเค
สัตว์
หาย
โอเคเล่นไม่รู้
กู
พี่เต้
เรื่องแล้ว
คนเดียวที่
ตัวตึง
กู
โดนหลายรอบเลย
พระนครนะ
ผมเพิ่งตื่นเลยพี่รอแป๊บนึง
พี่เต้ตัวตึงพระนครกลับมาอีกครั้ง
เฮ้ยไม่
ตัวถึงพระนคร
หิว
อี พี สอง
ไม่ตึงไม่เอาฮิวเลยเหรอโอเค
หิว หิว
หิวเลยหิวเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์เหวอเหวอเหวอกูเล่นอยู่กูเล่นอยู่ เฮ้ยมันไม่แสบตาเลยทุกคนไอ้สัตว์มึงจะอะไรกูทำไมดีอ่ะมึงเป็นอะไรคนอื่นมาก็ได้
มึงรีบ
พ่อหมูไม่ใช่เหรอพ่อ
โอ้โหไอ้เหี้ยจะถึงไม้อยู่แล้ว
อ่ะน้องกูไปไปรอช่วยบีม
นี่กูจุกปั่นนี่นี่กูปั่นไฟเครื่องเดียวแล้วกูจุกจุกสี่เครื่องเลยเหรอวะเกินไปปะเนี่ย
ไปช่วยบีมเลย เสร็จแล้ว
มันเฝ้าป่ะโอเค
ไปเปิดประตู
ไม่เฝ้าเลย
มาช่วยกูด้วย
เชดเคเดี๋ยว กูรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง ฮะจ้ะอาบีม
เออ
ฟึฟึอ้าว
เตะตามกูมาเตะตามกูมากูเห็นในมัดเปิดประตู
โอเคโอเคโอเค
ตามกูมาตามกูมา
โอเคโอเคโอเคตามตาม
เฮ้ย
ทำไม
ตามตาม
ทำไมตาสุดท้ายกูต้องตาย
และสุดท้ายฉันเองนั่นแหละยังทำไม่
เปิดจะยังมัดเปิดจะยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเลย
ได้ ผู้ที่ยังไม่คิดให้เธอไป
วิ่งเปิดเลยเปิดเลยเปิดสุดเลยเปิดสุดเลยเปิดสุดเลย
จากชีวิต
เข้ามาดิ
มาถึงแล้วเนี่ย
กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเรียบเงาเดี๋ยวเธอวันนี้โอ้ baby baby
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ย
อะไร เออช่างมันเถอะ
กูดูดใหม่กูดูดใหม่
ไปละ ปิดคลิปปิดคลิปไอ้เหี้ย